เตรียมตัวให้พร้อม Huawei Mate เจ็ดสิบ Air มือถือ Air ที่มาพร้อมแบตเตอรี่อึกถึกทนทาน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด จาก Huawei ที่เปิดตัวในประเทศจีน อย่างเป็นทางการนั่นคือ HUAWEI Mate เจ็ดสิบ Air ซึ่งมาพร้อมคอนเซปต์สุดล้ำ Air ที่เน้นความบางเบาแต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือสเปคที่ไม่เบาตามชื่อเลยครับ โดยเฉพาะแบตเตอรี่ขนาดมหึมาที่อัดแน่นอยู่ในตัวเครื่องบางเฉียบ ทำไมถึงน่าสนใจ HUAWEI Mate เจ็ดสิบ Air คือความท้าทายทางวิศวกรรมอย่างแท้จริง ด้วยตัวเครื่องที่บางเพียง หกจุดหก มิลลิเมตร และมีน้ำหนักเพียง สองร้อยแปด กรัมเท่านั้น แต่กลับสามารถติดตั้งแบตเตอรี่ความจุสูงถึง หกพันห้าร้อย mAh ได้อย่างน่าทึ่ง พร้อมรองรับการชาร์จไว หกสิบหก ดับเบิลยู และยังมาพร้อมมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับท็อปอย่าง ไอ พี หกสิบแปด ไอ พี หกสิบเก้า อีกด้วย เจาะลึกสเปคเด่นของ HUAWEI Mate เจ็ดสิบ Air ชิปเซ็ต Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ เอ บี แตกต่างกันไปตามขนาดแรม รุ่น แรม สิบสอง จี บี ขับเคลื่อนด้วยชิป Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ เอ รุ่น แรม สิบหก จี บี ขับเคลื่อนด้วยชิป Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ บี ระบบปฏิบัติการ HarmonyOS ห้าจุดหนึ่ง ติดตั้งมาให้จากโรงงาน พร้อมฟีเจอร์ เอ ไอ ใหม่ๆ และการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียม Beidou หน้าจอ AMOLED ขนาด เจ็ด นิ้ว จอแบน อัตรารีเฟรช หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความละเอียด สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ หนึ่งสามสองศูนย์ พิกเซล แบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย mAh การชาร์จ ชาร์จไวแบบมีสาย หกสิบหก ดับเบิลยู ชาร์จย้อนกลับให้เครื่องอื่น Reverse Wire ห้า ดับเบิลยู กล้องหลัง สี่ ตัวเศร้า กล้องหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี เอฟ หนึ่งแปด พร้อมระบบกันสั่น โอ เอส Telephoto สิบสอง เอ็ม พี เซนเซอร์ วาย บี ซูม Optical สาม เอ็กซ์ พร้อม โอ เอส Ultra Wide แปด เอ็ม พี เซนเซอร์สี หนึ่ง ห้า เอ็ม พี กล้องหน้า สิบเจ็ด เอ็ม พี การเชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสอง แอล อี เอ็น เอฟ ซี Beidou Satellite Communication อื่นๆ มาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด ไอ พี หกสิบเก้า เซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือด้านข้าง Hi-Res Audio สี Gold and Silver Brocade White Federal Obsidian Black แล้วราคาล่ะคุ้มค่าแค่ไหน HUAWEI Mate เจ็ดสิบ Air เริ่มวางจำหน่ายแล้วในประเทศจีน โดยมีราคาดังนี้โดยประมาณเศร้า รุ่น สิบสอง จี บี สองร้อยห้าสิบหก จี บี Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ เอ เศร้า สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รุ่น สิบสอง จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ เอ เศร้า สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาท รุ่น สิบหก จี บี สองร้อยห้าสิบหก จี บี Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ บี เศร้า สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาท รุ่น สิบหก จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์ บี เศร้า ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท แต่ยังไม่มีแผนวางจำหน่ายในตลาดโลกนะครับ คำถามชวนคิด เพื่อนๆคิดว่า Huawei Mate 70 Air รุ่นนี้คุ้มค่ากับราคาไหมครับ และถ้ามีโอกาสได้ลองใช้จะเลือกสีไหนกันครับ มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย